เหลือที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนค่ะ โดยครัวเคลื่อนที่ของสภากาชาดไทยก็มาช่วยบรรเทาทุกข์ชาวเชียงราย ประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยกว่าวันละ 3,000 กล่องค่ะ สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สำนักงานบริการกิจการเหล่ากาชาด จังหวัดเชียงราย จัดตั้งครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ที่บริเวณวัดพระสิงห์พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ผลิตอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทาน เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงราย โดยเริ่มเปิดครัวตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สามารถแจกจ่ายอาหารปรุงสุกให้กับประชาชนไปแล้วกว่า 6,500 กล่อง ได้รับการสนับสนุนสิ่งของบริจาคจากภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ รวมทั้งมีประชาชนและนักเรียนจิตอาสาในพื้นที่ ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือทางด้านการเตรียมวัตถุดิบ ประกอบอาหารบรรจุอาหารและแจกจ่ายอาหารค่ะ
ทางด้านของนายดลเดช พัฒนรัตน์ที่ปรึกษาเฉพาะคราวของสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยนี่กล่าวว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงเป็นห่วงราษฎรชาวจังหวัดเชียงรายที่ประสบอุทกภัยโดยได้มอบให้สภากาชาดไทยนำรถครัวเคลื่อนที่และรถผลิตน้ำดื่มของสภากาชาดไทยมาประกอบอาหารและผลิตน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งทางสภากาชาดไทยจะดำเนินการไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้ก็หลายๆหน่วยงานเนาะก็ร่วมใจกันลงไปช่วยเหลือใน